กรมส่งเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ สหกรณ์รวมน้ำใจ
ให้เชษ ไอ้เครื่องเนี่ยมันช่วยงานได้เยอะไหมวะเชษ
เยอะแต่แมน โดยเฉพาะเรื่องทำบัญชีอ่ะแล้วก็เรื่องข่าวสารต่างๆอ่ะ
แล้ว <laughs> ไปซื้อมาจากไหนอ่ะใช้เงินเยอะไหม
ไม่ได้ซื้อหรอกทางกรมส่งเสริมสหกรณ์น่ะเขาสนับสนุนมาให้
ใช่แล้วครับ เพราะการจัดตั้งสหกรณ์นั้นจะต้องมีอุปกรณ์หรือปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่จะช่วยเหลือและส่งเสริมกิจกรรมของสหกรณ์ แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานนั้นจะต้องจำเป็นและใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งสหกรณ์รวมน้ำใจเองก็ยังขาดเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำมาเป็นหนึ่งในระบบจัดการทางด้านบัญชี ที่ทำให้การลงบัญชีนั้นสะดวกถูกต้องและรวดเร็ว รวมไปถึงด้านการจัดทำข้อมูลต่างๆ แบบนี้ก็เท่ากับเป็นการยกระดับมาตรฐานของสหกรณ์ให้มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีครับ
โอ้ยเชษนี่มันเครื่องคอมพิวเตอร์นี่วันนี้โอ้ยสุดยอดว่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวนี้สหกรณ์ของเรามีเครื่องคอมกับเขาแล้วเหรอ
ตื่นเต้นกันจังนะพวกเอง
โอ้โห
เฮ้ยเชษ ข้าถามอะไรสักหน่อยเถอะวะ ถ้าพวกเราชาวบ้านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยจะใช้ไอ้เจ้าเครื่องคอมเนี่ย
อืม
มันต้องทำไงวะ
โอ้ไม่ยากหรอกจ้ะ เพราะนอกจากเขาจะส่งเครื่องคอมพิวเตอร์มาแล้วเนี่ย เขายังจะส่งเกี่ยวกับเรื่องการอบรม
อบรม
ส่งครูมาอบรมพวกเราให้พัฒนาความรู้ด้วย
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็จะได้สามารถมาใช้
คืออย่างนี้ครับ เชษฐ์เขาอธิบายให้ทุกคนฟังว่านอกจากสนับสนุนด้านอุปกรณ์แล้ว ในเรื่องของการอบรมความรู้พื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และสหกรณ์จังหวัดเขาก็มีการจัดฝึกอบรมด้วยเช่นกันครับ นอกจากนั้นยังส่งเจ้าหน้าที่มาฝึกและให้ความรู้ถึงสหกรณ์เลยด้วย นั่นก็เพื่อเป็นการยกระดับความรู้ให้กับเกษตรกรให้ทันสมัยมากขึ้นแหม่ได้ยินอย่างนี้แล้วเหล่าสมาชิกก็เห็นพ้องกันว่า ควรจะได้เรียนรู้ฝึกอบรมจะได้ทันสมัยกับเขาบ้างยังไงล่ะครับ
เป็นไงบ้างวะเจด เห็นว่าพวกไอ้สิงห์ไอ้วุฒิมันไปเรียนไอ้คอมพิวเตอร์อะไร
จ้ะ คอมพิวเตอร์จ้ะผู้ใหญ่
คอมพิวเตอร์อะไรนั่นแหละแล้วก็รวมพวกสหกรณ์เราก็ไปเรียนด้วยมันยังไงอ่ะ ได้ผลดีไหม
มันก็ได้ผลดีทีเดียวเลยจ้ะผู้ใหญ่
เออเฮ้ย
ตาข้ามั่งแล้ว
ถ้าได้ผลอย่างนี้นะถ้าหากว่าทางสหกรณ์ของเรานะจะไปขอไอ้เครื่องมือเครื่องจักรเพิ่มเติมมาเนี่ย ทางกรมเขาจะสนับสนุนอีกไหมวะ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหาหรอกจากผู้ใหญ่ แต่ว่าทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเขาจะดูก่อนว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า
อืม
หรือว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงไหม ถ้าใช้ประโยชน์ได้จริงนะเขาก็จะสนับสนุนโครงการที่เราเสนอไปอย่างเต็มที่เลย
โอ้นี่ถ้าหากว่าเราเอามาใช้งานใช้ประโยชน์จริงๆเขาจะให้เพิ่มเติมได้ แล้วมันก็ดีแต่ว่า เอ้ยดูนะไอ้สิงห์กับไอ้วุฒิมันเล่นอะไรของแหมรู้สึกมันร้อนวิชาจังเนี่ยไปดูมันหน่อยเถอะว่าไป
นี่
เลื่อนไปดีเลื่อนหน่อย
นี่เลื่อนแล้วนี่เนี่ย
อ้าวพี่ ทำไมเล่นเกมกันอยู่ล่ะ ไหนบอกจะมาลองเครื่องไง
เกม
อ้าวไม่ไอ้พวกไอ้นี่ ปะโถเอ้ยมันหน้าเขกกะโหลกให้แตกสักของเขาเอามาศึกษาไม่ได้เขาให้มาเล่นเกม
ไอ้สิงห์เนี่ย
พวกมึงนี่โตจนป่านนี้แหมสมองมึงนี่
ไอ้สิงห์
มึงอยู่ที่ไหนกันวะฮะแหมพวกมึงนี่คิดกันบ้างดิแล้วอย่างนี้จะขอทางสนับสนุนทางกรมเขาจะให้มันเหรอ ให้มันรู้เรื่องบ้างเถอะวะ
พอมีก็เริ่มนำมาประยุกต์ใช้ดีจริงๆครับ แต่ที่สำคัญคือจะต้องนำความรู้ที่ได้มาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ
พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
อย่างวุฒิกับสิงห์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี อย่าเอาเยี่ยงอย่างเชียวนะครับท่านผู้ชม รวมพลัง รวมใจให้สหกรณ์ไทยพัฒนา กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งเสริมสหกรณ์ไทย